สวัสดีครับมาดูคนหาหอยครับเนี่ย <laughs> หอยทะเลครับหอยทะเลหอยดำ <laughs> หอยเม่นหอยเม่น หอยมีขนนะยาวๆ อ่า ได้มาหนึ่งตัวครับ
นี่
อ่าไปแล้วครับ สุดยอดครับฝีมือมากเลย ลงไปน้ำห้านาทีก็ขึ้นมา <laughs> นี่ครับในตะกร้า อืมเพียบ บรรยากาศครับบรรยากาศเช้านี่ เก้าโมงเช้า สวยๆวิว น้ำไม่ใส ฝั่งนี้ครับ น้ำไม่ใส หอยเม่นนะไม่เจอฝั่งนี้ไม่เจอหอยเม่นเดี๋ยวคนหาหอยครับนู่นนู่นนู่น โอ้นี่ไงเต็มเลย ดำดำ มองเห็นเลย
อืมใต้หินเต็มหมดเลย
เยอะเลย
ที่นี่มันจะนั่นดิ
โอ้ดูครับได้เยอะไหม มาครับ ไปละ เข้าไปละ อ่าออกมาแล้วครับเป็นไงครับนู่น เห็นไหมอยู่เท้ายังมีครับนะเต็มเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงหาหัวเชือกไม่เจออยู่
เต็มเลย นั่นแหละหัวเชือกมัดอยู่
เนี่ย
นั่นแหละ อ่าเห็นไหมครับเขาโชว์มาแล้วไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย เอีย เนี่ย <laughs> เยอะเลย
โอ้ยดำหน่อย
<laughs> ธรรมดาเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอย <laughs> รู้หมดว่าอยู่ไหน
อืม
<laughs> สุดยอดครับผมนี่ครับคนหาหอยตัวจริง
ดุกดิกนี่
<laughs> นี่เป็นไงครับโอ้
เดี๋ยวก็เอาไว้ให้แก
นี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอยครับนี่
<laughs> ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอย
<laughs>
ศึกษาได้ครับเรื่องหอยครับ
ปรึกษาได้เรื่องหอย
หอยขาวแมวครับหอยดำอย่างเดียว
เออหอยขาวเออหอยดำมีขน ขนยาวๆนี่แหละสุดยอดละ ไอ้ยะ
ที่นี่อย่าไปทำ
เอาแล้วครับผมไปแล้ว นี่ ที่หาต้องเอาด้าม <laughs> ด้ามเชือกก่อน
ด้ามเขียวก่อนนะครับ <laughs> ถ้านั้นไม่ทันมันครับ
สุดยอดครับไปละเอ้ยได้แล้วได้อีกแล้ว อืม ได้แล้วผู้เชี่ยวชาญเรา ตักสองทีครับเต็มตะกร้าเลย
มันใหญ่ <laughs> ตะกร้ามันใหญ่เกินติตักสิ ตัวมันใหญ่นะครับจากสองทีเต็มตะกร้า
เออ เออ หมดทะเลแน่วันนี้
<laughs> มันไม่ยอมนอนนั่นเลิกออกจากกะแล้วก็
อยู่ด้วย เออ
มาหาหอยเลย
อ๋อยังไม่นอนเลย
ยังคิดถึงหอยก่อน
โอ้เจ๋วเลย
<laughs>
ไปแล้วเฮ้ยได้กี่ตัวเอ่ย อ่า มาแล้วครับดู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  อือหือ ต้องเอาให้ได้ครับ นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตัวนั้นเล็กไหมข้างล่างอ่ะ ข้างล่างเล็ก
อืม หอยเอีย เนี่ยใจบุญครับหาหอยไปปล่อยครับ